สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ ซึ่งคันนี้ซื้อมายังไม่ถึง1อาทิตย์นะฮะ เดี๋ยวผมมาทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับตัว K125 นะ แล้วก็ จะบอกรายละเอียดนะครับสำหรับรถคันนี้นะ คันนี้เขาได้เปลี่ยนเครื่องเป็นตัวโซนิกนะครับ เครื่องยนต์4จังหวะนะ เป็นระบบมีหม้อน้ำด้วยนะครับ เดิมทีรถของเขาเป็น2จังหวะนะ ไม่มีหม้อน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไล่มาดูข้างหน้าก่อนครับ ข้างหน้าผมดูเป็นบังโคลนเดิมอยู่นะ ดุมเดิมนะครับล้อเดิมนะ โช้คเนี่ยไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ใช้งานปกตินะ สติกเกอร์เนี่ยน่าจะเป็นสติกเกอร์ตั้งแต่ออกมือหนึ่งเลยหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ ตัวเนี้ย เป็นรถเขาเรียกว่าอะไรนำเข้า จากญี่ปุ่นสมัยก่อนนะ พงศักดิ์ กันช่างเนี่ยครับ สติกเกอร์นี่ดูสภาพสีก็ดูเก่าอยู่นะ ดอกยางยังเหลืออยู่นะครับ ไฟหน้านะครับก็กลมเหมือนเดิมนะ ผมลืมบอกไปตัวนี้เป็นตัว Suzuki K125 นะครับ Mark 3นะตัวนี้ Mark 3นะ คันนี้ไม่มีไฟเลี้ยวมาให้นะครับเขาถอดออกไปแล้วนะซ้ายขวาไม่มีนะครับ เดี๋ยวให้มาดูทางนี้ดีว่าจะสว่างว่านะ ได้เห็นกันชัดๆนะครับ คันนี้มีเอกสารชุดโอนครบนะครับ ก็คือเลขโครงรถเนี่ย มีเอกสารชุดโอนนะ แต่ว่าตัวเครื่องยนต์เนี่ยเขายังไม่แจ้งลงเล่มนะครับ ก็คือเครื่องยนต์ไม่มีเอกสารนะ ถ้าใครจะไปจดใหม่ก็ต้องหา ตัวเครื่องยนต์นะ ที่มีเล่มทะเบียนชุดโอน ก็จะเอาไปโอนได้นะ บัตรประชาชนก็ตลอดชีพนะครับคันนี้นะ ดูเรือนไมล์นะครับ สวิตช์ตัวนี้ใช้ได้ปกตินะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไมล์น่าจะไม่ขึ้นนะดูจากสภาพแล้ว เดี๋ยวต้องไปเช็คอีกทีหนึ่ง ก็มีกระจกสายฟ้านะครับ เดี๋ยวดูตัวถังนะ เปิดถังน้ำมันให้ดู ไอ้ตัวนี้ยังปิดได้อยู่นะครับไอ้ตัวนี้ล็อกได้ด้วยนะ ตัวนี้สามารถล็อกถังได้เปิดไม่ได้ใช้กุญแจเนี่ยล็อกกับตัวนี้ได้อยู่นะครับ ถ้าไม่ล็อกเราก็เปิดอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดล็อกมันก็จะเปิดไม่ได้นะก็ถือว่าโอเคเลย ส่วนสีถังอ่ะผมดูว่าน่าจะเป็นของเดิมเขานะครับอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะแต่ผมว่าดูน่าจะเป็นของเดิมอยู่ ก็ มีร่องรอยผ่านการใช้งานมานะครับ แห้งๆเดิมๆนะ เดี๋ยวไล่มาที่เบาะครับ เบาะ ก็เบาะไปปาดลงมาหน่อยนะให้ต่ำนะครับ เดิมทีจะสูงมากกว่านี้นะ แล้วก็ใส่ตะแกรงท้ายนะฮะ ก็ตามสภาพที่เห็นนี่เลยครับ เดี๋ยวมาไล่ดูตรงนี้ก่อน ดูกระเป๋าข้างนะ กระเป๋าตัวนี้เป็นที่ใส่ น้ำมันออโตลุกนะ แต่คันนี้เป็น4จังหวะแล้ว เราไม่ต้องเปลี่ยน ก็คือเราไม่ต้องไปเติมออโตลุกตัวนี้ ตัวนี้ก็คือไม่ต้องใช้แล้วก็ปิดไปเฉยๆสติกเกอร์เนี่ยเหมือนกัน นะรถจักรยานเก่าญี่ปุ่นปีกส่งเมื่อจะเป็นสติกเกอร์เดิมจาก ร้านสมัยก่อนเลยนะพงศักดิ์การช่าง นะครับสติกเกอร์นี่ตัวเดียวกับด้านหน้าที่ผมบอกไปนะ คิดว่าน่าจะเป็นมือแรกเลยเพราะว่าในเล่มก็เขียนว่าเป็นมือแรกด้วยนะครับอันนี้ไม่แน่ใจ ตอนนี้ก็ไล่มาตรงล้อนะครับ ล้อหลังก็เป็นล้อเดิมนะดุมเดิมโช้คนี้ผมก็ดูเป็นโช้คเดิมนะครับ พวกนี้เป็นของเดิมนะ ผมดูเป็นของเดิมนะครับเนี่ย โช้คกำดุมของเดิมแน่นอน แต่ล้อด้านล่าง หมดแล้วนะครับ ไม่มียางนะ ป้ายทะเบียนเดิมนะครับ2481สุพรรณบุรีนะครับ ไฟท้ายเดิม เดี๋ยวผมมาให้ดูตรงรอยบุบตรงนี้นิดนึง ใครที่อยากจะวางเครื่องเป็นเครื่องโซนิกก็ได้นะก็ดูตามรูปเนี่ยครับว่าชอบหรือเปล่า ดูทรงนะ นี่คือเครื่องโซนิก125นะครับมีหม้อน้ำ ตัวนี้จะมีรอยบุบตรงนี้นิดนึงนะ ก็พอดูได้ไม่ยุบจนน่าเกลียดจนเกินไป แต่ผมให้ดูตรงนี้ เนี่ยครับ ดูทรงแล้วนะใครที่ชอบ เครื่อง4จังหวะนะ ไม่ต้องไปเติมน้ำมันออโต้ลุกนะครับประหยัดน้ำมันนะ ก็ โซนิกก็เป็นเครื่องอีกรุ่นหนึ่งที่น่ามาวางมากนะครับ คันนี้ผมว่าบิดน่าจะเป็น100บวกอะ เดี๋ยวผมไปดูตรงนี้ก่อนนะ บางโคน นี่ไม่แน่ใจว่าเดิมหรือเปล่านะครับ เขาใส่นะถ้าเราวางเครื่องโซนิกตรงนี้มันก็จะมีช่องเว้านิดนึงนะเพราะว่ามันไม่มีที่ปิดเดิมทีมันจะมีปิดอย่างนี้เลยเครื่องเดิมของเขานะ และท่อก็มีแค่ข้างเดียวเพราะว่าเดิมทีจะมีท่อคู่ออกมา แกนไม่มีเชื่อมนะครับ คันกระทืบคันเกียร์ไม่มีเชื่อมนะ เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูด้านนู้นดีกว่า จะได้เห็นชัดๆนะครับ พยายามถือกล้องให้นิ่งเลยนะครับถ้าจะสั่นยังไงก็ต้องขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์นะ ครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องไหม้แล้วนะครับคันนี้ ตัวนี้ก็จะมีหม้อน้ำนะครับ เครื่องยนต์4จังหวะ ประหยัดน้ำมันนะตัวนี้คาบูเขาเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับ เป็นคาบูเคเลียม เขาบอกเขาซื้อ งานของจีนนะเป็นเกรด A นะก็ เขาบอกว่า900กว่าบาทนะที่เขาทำมานะครับ ก็ใช้ได้นะผมว่าก็โอเคอยู่ ใช้ได้เลย รถคันนี้ก็ วันนี้ผมก็ได้ลงค่ายไปนะ ก็ไม่รู้เขาจะมาเอาหรือเปล่าก็เลยอยากจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางนะครับเพื่อใครอยากจะวางเครื่องโซนิกนะ ก็ลองดูทรงนะครับว่าสวยหรือเปล่านะแต่ต้องบอกไว้เลยว่าประหยัดนะประหยัดแน่ๆนะครับ ท่อนี่คือผมไม่แน่ใจว่าท่อของอะไรนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง วันนี้ก็จบคลิปเท่านี้ครับสวัสดีครับ